วันนี้เราก็จะตอบคำถามว่าทำไมเราถึงหายไปตั้งนานมากๆเลย คลิปก็ไม่เคยออกทุกวัน ก็เพราะว่าเราเนี่ยก็คือเราไม่มีเวลามาว่างที่ถ่ายคลิปเลยและแถมตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นที่เราอาจจะถ่ายคลิปอะแต่ว่าไม่สามารถถ่ายคลิปได้ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ก็คือเมมมันเต็มอะจนทำให้ช่องเราไม่สามารถถ่ายคลิปได้และแถมวาวาก็ต้องใช้โทรศัพท์มาม้า ใช้โทรศัพท์แม่วาวานะคะ
เรียกเธอที่อยู่ในเผาอะ
มาถ่ายคลิปนะคะเพราะว่ามันเข้า
ไก่ไก่อะไก่
โทรศัพท์ในช่องอันอะในช่องสองอันอะที่ชื่อช่องว่า Apple is Happy แต่ว่าเปลี่ยนชื่อช่องว่าชื่อช่องว่าวาวาพูดไปเรื่อย แล้วหลังจากนั้นวาวาก็ไม่เคยได้ถ่ายคลิปช่องอื่นเลย เพราะว่า ก็คือเนี่ยเราอะไม่ได้วาวาเนี่ยก็ไม่อยากถ่ายคลิปช่องนั้นอีกแล้วอะเพราะว่าผู้ติดตามช่องวาวาพูดไปเรื่อยเนี่ย9คนแล้วตอนนั้นเห็นว่า10คนอยู่อะแล้วช่องวาวาเนี่ยผู้ติดตามเนี่ยเผลอทำตอนนั้นน่ะผู้ติดตามตอนนั้นน้อยมากที่ยังไม่ถึง9คนน่ะ
สรุปมึงได้โอเวอร์กุญแจนะ
ยังเป็น4อยู่เลยแล้วพอมาดูฮะ3เฉย3เฉยมากนะคะวาเฉยว่าใครเนี่ย ไม่ follow วาวานะคะไม่ติดตามเพราะวาวาเนี่ยก็ถ่ายคลิปก็แบบ ถ่ายคลิปก็เพื่อความบันเทิงทุกคนไม่ชอบคลิปวาวาก็คือเรื่องของคนอื่นก็คือเรื่องของ
ลูกติ้งอยู่ไหน
คนอื่นนะคะใครที่ไม่ชอบก็คือเรื่องของเธอเรื่องของเขานะคะ เพราะว่าวาก็ไม่เคยสนเท่าไหร่นะเพราะว่าวาไม่สนใจโอเคคลิปนี้บ๊ายบาย แล้วก็จะบอกว่าทุกคนเคยเห็นช่องที่วาวาบอกว่าวันนี้เราจะถ่ายคลิปเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าผู้ติดตามน้อยแล้วก็ ไม่ค่อยได้สร้างเท่าไหร่แล้ววาก็เสียใจมากๆที่บรรดาแฟนๆของทุกคนไม่ติดตามช่องวาวาเลย แล้ววาก็จะบอกว่ามันมีวันหนึ่งที่วาวาเสียใจมากที่วาวาไม่สามารถถ่ายคลิปได้
เฮ้ยเชือกเชือกเชือกฟรี
แล้วทุกคนเนี่ย ทุกคนนะคะก็จะบอกว่าคนที่วาวาเต้นอยู่เนี่ยไอคลิปที่วาวาถ่ายคลิปเต้นเนี่ยแม่ถ่ายให้นะมีเพื่อนวาวานะคะคอมเมนต์ว่าเพื่อนรักเพื่อนขอบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยที่เขาคอมเมนต์มีชื่อแบบ สุก็ที่
เนี่ยเชือกเอาปะ
เขาที่วาวาเต้นเพลงYes or Yes อะที่แบบสุก็ได้เทนเนตซีนารี
เอาเลย เท่าไหร่เท่าไหร่
อีจงรูริชนาน่าใจตรงเกียตรงเกียอะไรอย่างเงี้ยวาวาทำแบบนี้นะคะแล้วก็มีเพื่อนวาวา มาพิมพ์คอมเมนต์นะวาวาก็กดหัวใจให้ใครที่คอมเมนต์เนี่ยวาวาก็ ดีใจแล้ววาก็มีอีกช่องหนึ่งชื่อช่องว่า วาวาเองงับเมื่อก่อนชื่อช่องว่า